โรงเรียนเราเคยมีคนตายด้วยเหรอวะ
ไปโรงเรียนหรือยังลูก ลืมอะไรไหม
ไม่มีค่ะหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
จ้าตั้งใจเรียนนะลูก
สวัสดีค่ะ
จ้าค่ะลูก
เฮ้ยนั่งคิดอะไรคนเดียวจ้าคนสวย
อะไรของมึงเนี่ย
มึงนั่งคิดอะไรคนเดียวน่ะทำหน้าอย่างกับโดนแฟนทิ้งมา
ก็ข่าวที่ครูส่งให้ดูเมื่อคืนอะเราจะไปถามครูคนไหนดีล่ะ
กูว่าต้องเป็นคุณครูที่เคยอยู่ที่นี่มาว่ะงั้นหลังกินข้าวเที่ยงเสร็จเราไปหากันเลยดีป่ะ
กูว่าไปตอนนี้เลยได้ปะ ขออนุญาตค่ะ
ค่ะว่า
หนูมีเรื่องจะมาถามค่ะคือ
ครูเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับนักเรียนโดดตึกตายในโรงเรียนนี้ไหมคะ
คุณไปเอาข่าวมาจากไหน
จากในเน็ตค่ะ
ข่าวในเน็ต คุณไม่น่าเชื่อข่าวในเน็ตนะคะมันไม่มีหรอกออกไปเถอะไปออกไป
ครูว่าเหมือนครูพยายามไม่ตอบเราเลยว่ะครูต้องรู้อะไรแน่ๆ
กูก็ว่างั้นแหละพอเราถามครูเขาก็ทำตัวแปลกๆอ่ะ
กูก็คิดงั้น
งั้นเราถามใครดีล่ะ
พานลงที่โรงเรียนเราดูดีไหมเผื่อว่าแกจะรู้อะไรมาบ้างแต่ว่ารอบเนี้ยลองเปลี่ยนคำถามดู
งั้นถามเกี่ยวกับเด็กที่โดนรุมแกล้งแรงๆไหมล่ะ
เช็ดโดโคตรเอาเลยที่ตอนสอบไม่เห็นทำก็ได้อย่างนี้เลย
ครูเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเด็กที่โดนเพื่อนแกล้งจนฆ่าตัวตายในสมัยก่อนไหมคะ
ห่วย พอเคยได้ยินอยู่แล้วลูกเอ้ยอยู่ใกล้ๆแถวนี่ล่ะเป็นหยังล่ะลูก
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพวกหนูแค่สงสัยเฉยๆขอบคุณค่ะ
อืม
บ้านร้างนี่มันไม่สะอาดสะอาดเหรอวะรกเชี่ย
โหมึงดูสภาพดิกูเป็นค้างคาวกูยังไม่กล้าอยู่เลยไม่ใช่ตั้งแต่สมัยแม่ใหม่ยังสาวเลยมั้งนั่น
มากันขนาดนี้แล้วกูว่าถ้าขึ้นไปดูคงไม่มีใครเขาว่าหรอก
งั้นก็ไปกันเดี๋ยวนี้แหละ
ให้ใครมีไฟฉายบ้างปะวะไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
มีอยู่ มีอยู่เราแยกกันไปหาไหมเผื่อเจออะไรดี
ไปก็ขี้กลัวกูไปกับเมย์ก็ได้
ๆแล้วมึงหาทางนี้นะเดี๋ยวกูไปหาทางโน้น
มึงเป็นไรมึงกระจอกกระจอก
เกิดอะไรขึ้น กระจกมีอะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยพวกมึงเป็นอะไรกัน
เชี่ย ไอ้ใหม่ เรื่องที่มึงเคยส่งมาให้พวกกูดูวันนั้นแม่งอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ว่ะ มึงเอาไปดูดิ
ทั้งแรกทั้งด้าน
ล่าน่ะ
น่าสมเพชว่ะ ไม่น่ามาเรียน
น่าไม่อายอ่ะ
ไปเลย ไปไหนก็ไป
เฮ้ยนิดอยู่ไหนวะ นิด อยู่เปล่า นิด เชี่ยมันหนักขนาดนี้เลยเหรอวะ พวกมึงลองไปหาดูอีกดิเผื่อมีอะไรเพิ่ม
กูเจออะไรอีกแล้วอ่ะพวกมึง